โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผม <laughs> สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะฮะผม map RONY Prison นะครับผม Family ใช่ไหม RONY Police Family Prison Run Escape นะฮะโอ้ยชื่อยาวเหลือเกินทุกคน <laughs> ชื่อยาวมากนะครับ RONY Police Family เอ๊ะแล้วทำไมเขาถึงแต่งตัวเป็นตัวตลกทั้งที่เขาเป็นตำรวจนะฮะหรือว่าเขากำลังปลอมตัวไปจับ ผู้ร้ายหรือเปล่านะเหมือน ตำรวจไทยที่แบบปลอมตัวเป็น นักมวยปั้ม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เพื่อไปจับ นักข่มขืนชาวจีน <laughs> โอเคไปกันดีกว่านะฮะนี่ออกจากที่นี่อันนี้ประตูแหละเปิดไม่ได้เนาะอืม ตอนแรกผมนึกว่าเปิดได้เพราะประตูมันดูน่าเปิดดีทุกคนแต่ไม่ได้แฮะ อุ้ยไอติมรสสตรอเบอรี่เหรอเนี่ยน่ากินจังนะฮะ น่าจะอร่อยรสสตรอเบอรี่ ไอติมไอติมว้า ตอนแรกก็ตกใจอยู่แต่เพราะ แต่ว่าตกใจแค่ตอนแรก <laughs> เพราะว่าเสื้อผ้าเขาไม่น่ากลัวเลยทุกคนเขาแต่งตัวเป็นไอ้นี่ ตัวตลกนะฮะถ้าออกมาเป็นตัวอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ตัวตลกแบบเป็นผีหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็อาจจะกลัวก็ได้นะ อืมตรงนี้มีอ่านี่ไง เราจะต้องขุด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 ลงไปข้างล่างอย่างนั้นสินะ โอเคลงมาแล้วอุ้ยมีเลเซอร์ด้วยทุกคน เลเซอร์ กระโดดไม่ทัน เมื่อกี้ผมคิดว่าผมกระโดดทันอยู่แต่มันไม่ทันเพราะมันเลื่อนไปเลื่อนมา ฮึบ ฮึบเออตอนมาเลื่อนกลับมาเลื่อนไวมากเลยอ่ะทุกคนมันก็เลยกระโดดไม่ทันเมื่อกี้อู้โอนี่มันตัวตลกที่มาจำใจแกเราตอนแรกนี่เฮ้ย เมื่อกี้มันกระโดดเหมือนจะจับเราด้วยอืมแต่ว่าจับไม่ถึงเนาะตัวตลกแขนยาวอยู่แต่ก็ไม่ยาวพอ นะฮะไม่ยาวพอให้จับเรา โอเคขึ้นมาแล้ว โอ้ตัวนี้อะไรเนี่ยหมาตัวตลก หมาตัวตลกที่มีรูปร่างเป็นคนแต่หัวเป็นหมานะฮะ <laughs> ไม่เห็นดูน่ากลัวเลยดูฮาจะตายนะครับ เออแบบนี้เน้นฮาใช่ไหมเนี่ยโอ้ยสวัสดีครับ <laughs> เราจะต้องวิ่งอ้อมหนีเขาเพื่อไปขึ้นบันไดนะฮะแบบนี้เน้นฮาจริงเพราะทุกคนแต่งตัวเป็นตัวตลกหมดเลยนะฮะ คือมันควรไม่ใช่มันมันควรเปลี่ยนชื่อแมปนะฮะเนี่ยเออซึ่งผมจำชื่อแมปไม่ได้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เขาควรจะเปลี่ยนชื่อแมปอะจากจากอะไรนะจาก RONY Police Family Prison Run Escape เปลี่ยนเป็น Ronnie Ronnie ตัวตลกนะฮะ <laughs> Ronnie Jester มากกว่านะนะเออ นะฮะ อันนี้ Jester Family น่าจะดีกว่านะ เออไม่ควรเป็น police ละ เพราะว่าไม่เห็นแต่งตัวเป็นตำรวจเลย แต่งตัวเป็นตัวตลกกันทั้งทั้งครอบครัว อืม อ่ะเจ้าตัวตลกตัวนี้กลับมาอีกแล้วนะฮะ ตัวที่ jump scare เราซึ่งตอนแรกน่ากลัวมาก แต่ว่าพอดูดีๆแล้วไม่เห็นน่ากลัว เพราะว่าเขาแต่งตัวเป็นตัวตลก ความน่ากลัวหายหมดเลยนะฮะ อือหืมอือหืม วิ่งมาอุ้ยห้องสีสันสดใสมากๆเลยอ่ะ เอออู้หมาตำรวจ สวัสดีครับ เอ้ย โอ้โหหมาเยอะมากทุกคน ปึ๊บ เปิดประตู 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 อันนี้อะไรหมาสามหัวกับตุ๊กตาตัวตลกนะฮะ เออ เด้งดึง เด้งดึงอ่ะฮะอ่ะฮะ กดปุ่ม โอเค กดปุ่มเพื่อเปิดทาง อืม ตอนนี้มีห้องห้ามเข้า ห้ามเข้าจริงๆด้วย เราต้องไปทางช่องเลย ช่องระบายอากาศ เมื่อกี้ไม่ใช่เจ้าตัวตลกนี่นา อันนี้เป็นใครอีกล่ะเนี่ยนะฮะ เอออุ้ยเริ่มน่ากลัวแล้วฮะ รอบนี้ ตรงนี้มีตัวตลก ฟันเป็นซี่ๆด้วยทุกคน แถมปากเลือดเลอะซอสมะเขือเทศ <laughs> นะฮะ ทำไมผมถึงไม่คิดว่ามันเป็นเลือดเหรอ เพราะว่าสีเลือดไม่น่าเข้มขนาดนี้นะฮะ มันแดงเกินไป แดงเกินไปนี่เห็นปะซอสมะเขือเทศแน่นอน ไม่น่าใช่ เอ้ย มันมองตามด้วยทุกคน <laughs> เริ่มหลอนนิดๆแล้วนะ เออ สงสัยเพราะว่าเราบอกว่ามันไม่น่ากลัวเลย เขาเลยเริ่มทำตัวน่ากลัวให้เราเห็นนะฮะ เออ จริง เปิด อ้าว ฉันจะเปิดไม่ได้จะ ไม่ได้จะจับบันได โถเอ้ย เมื่อกี้บันไดเลื่อนเลยทุกคน เอามาตรงนี้ อุ้ย เมื่อกี้มีคนด้วย เปิดประตู เมื่อกี้ใครอ่ะ สวัสดีครับ พ่อหนุ่มหัวทอง อันนี้อะไรอ่ะ มีตัวตลกนอนหลับอยู่ตัวตลกตัวใหญ่ ไปดีกว่านะฮะ อัน เอ๊ะ โอ๊ย โอ๊ย เหยียบน้ำ อันนี้ใครอ่ะ <laughs> มีคนหนีนะฮะ มีคนตกใจเรา เมื่อกี้เขาคือไอ้ตัวตลก ตัวที่เราไม่คุ้นหน้าใช่ไหมนะฮะ ที่มาโผล่มาช่วงหลังๆ ตอน jump scare น่าจะใช่นะฮะ อู้ที่นี่คนเยอะจัง สวัสดีครับ ทำไมที่นี่คนเยอะจังเลยอ่ะ ผ่านกันไม่ได้หรอ หรือว่าไง ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ผมขอผ่านไปก่อนแล้วกันนะ เออ ตรงนี้คนเยอะจริงทุกคน แต่ผมอ่ะ มันก็ไม่ยากนี่ทุกคน ตามมาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้า เขามากันไม่เป็นหรอ ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ อันนี้ห้องอะไร ห้องเอโอ ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ อืม โอเคไปกันเลย ระวังเลเซอร์ระวังเลเซอร์อุ๊ นี่ไงเจ้าตัวที่กิน ซอสมะเขือเทศเราไม่ยอมเช็ดปากนะฮะเขายืนอยู่ตรงนั้นอืมเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อนเดี๋ยวโดนเลเซอร์อุ๊สวัสดีคุยได้ด้วยอ่ะ ผมไม่ใช่การคุยนี่หว่านี่เป็นการซื้อสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะฮะ แหมฉันก็นึกว่าคุยได้เพราะมันเขียนว่า talk อ่ะอืม เฮ้ยจะมาหลอกขายของกันอย่างนั้นเลย ไม่มีทางไม่มีทางเพราะว่าฉันขี้งกฉันไม่ค่อยมี Robux เท่าไหร่ <laughs> หลอกขายของฉันไม่ได้หรอกนะเพราะว่าฉันไม่มีเงินซื้อ เอออาจจะหลอกได้ถ้าฉันมีเงินแต่ตอนนี้ฉันไม่มีเงินสักบาทแกหลอกฉันไม่ได้หรอก เฮ้ย จึ๊บ โอเค เราผ่านมาดังง่ายได้ตรงนี้มีปุ่มด้วยแฮะกดปุ่มกดปุ่มแล้วเกิดอะไรขึ้นอ๋อตรงนี้เปิดสะพานนะฮะ เป็นปุ่มเพื่อเปิดสะพาน สะพานดีๆเปิดประตู ประตูค่อนข้างดีเลยแหละผมต่อยไปตั้งหลายวิแล้วก่อนมันจะเปิดให้นะฮะอู้เด้งดึงเด้งดึง ระวังเด้งดึงตกล่องนะมันมีร่องด้วยนะฮะอืม ระวังตกล่องระวังตกล่อง อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอุ้ยตรงนี้มีรถแฮะ แข่งรถเหรออ๋อไม่ใช่นะครับไม่มีคนแข่งด้วย เราแค่ขับรถคนเดียว นะฮะ อ่าฮะ ขับรถอุ้ยรถเสียงดังมากเลยทุกคนเหมือนจะแรง แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลย <laughs> ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยอะเสียงเหมือนจะแรงนะ แต่ไม่แรงเลยนะฮะ ยังเหมือนจะแรง เออ โอเค แม่ รถอย่างสั่นเลยอะอ่ะอ่ะอ่ะอ้าวรถหายอยู่ๆรถก็หาย เออต้องเดินเอง รถหายไปไหนไม่รู้ แต่ชบัดไอ้เสียงใครนอนหลับอะ วิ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  อะไรเนี่ยตัวตลกตัวเขียวนะฮะ อ้าว นี่ก็ตัวตลกโอ้โอ้โอ้ อ๋อปล่อยตัวตลกมาฆ่าตัวตลกเหรอ ตัวตลกตัวม่วง ตัวตลกตัวเหลืองไปเลยไปเลยไปจัดการตัวตลกตัวเขียว สู้เขาสู้เขานะตัวตลกตัวแดงจัดการ เอาเลยเอาเลยสู้สู้อ้าวติดบั๊ก <laughs> ตัวตลกตัวแดงติดบั๊กเออ อ้าวโอเคตัวตลกตัวเขียวตายแล้วนะฮะน่าจะยังไม่ตายเพราะศพเขายังไม่หายก็น่าจะแค่หลับเฉยๆมั้ง คิดว่าแต่ตอนนี้เรามีประแจนะฮะอืม ประแจหรือไขควงเนี่ยนะฮะชักแยกแยะไม่ออก <laughs> เออสิเอ้ยมีรถอีกแล้วทุกคนตรงนั้นนะฮะ boss fight เหรอ boss fight เออ boss fight อ้าว ใช่ boss fight จริงไหมเนี่ย เขาตีเราไม่โดนเลยอะทุกคน <laughs> นี่ใช่บอสไฟจริงๆเหรอครับ ทำไมมันง่ายจังเลยแล้วทำไมเลือดเขาไม่ลดอ่ะ เออ นะ แป๊บหนึ่งนะเลือดเขาไม่ลดแป๊บหนึ่งทุกคนยิงใหม่ก่อน นั่นน่ะ อ๋ออ๋อต้องต้องยิงใส่ตรงไหนอ่ะ บางครั้งเลือดก็ลดบางครั้งเลือดก็ไม่ลดทุกคน อ้าว บางจุดยิงโดนบางจุดยิงไม่โดน จริงๆยิงโดนทุกนัดแต่ว่าบางจุดยิงแล้วเลือดลดบางจุดยิงแล้วเลือดไม่ลด ผมงงมากนะฮะ เขาอาจจะใส่ชุดเกราะหรือเปล่าแต่ใส่เป็นบางจุดเอออาจจะเป็นไปได้มีรถให้ขับอีกแล้วแฮะ งั้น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 รถเสียงแรงอีกแล้วทุกคนเสียงแรงมากแต่จริงๆแล้วไม่แรงเลย <laughs> เอาจบแล้วเหรอ เอาไวเกิน เธอเอ๋ยเธอเอ๋ยเธอเอ๋ย